ได้ยินเสียงบ่ครับ ได้ยินเสียงบ่ ได้ยินเสียงบ่ เสียงหยัง ได้ยินเสียงบ่ เฮ็ดหยังแม่ใหญ่
ลาบปลา ปลา ปลา
ลาบปลา
ปลาดุก ปลาดุก
โอ้ย
เดี๋ยว แม่สิลาบ
คือได้ปลาดุกตัวใหญ่แท้
มาแต่ตอนออกวะ
บ่
ตอนนี้เอาไว้
ใส่ โอ้ ลาบปลาดุก ว่าแต่ลาบเนื้อวะ นี่ลัง โอ้ย นี่คือเอาบ่อกลางออก มันหมุนไปนำกันแล้วบัดนี้ ยังได้ยินเสียงสับปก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  โอ้ย ว่าจะได้ลาบเนื้อลาบอิหยัง
เอาเป็นหยังกลาง
ได้
ยังไงก็
ได้ลาบปลา พ่อใหญ่ลังไปไสแล้ว พ่อใหญ่ลัง
ไปอันไหนเอา
ฮะ
ลังไป
อ๋อ เสียงสับหนักแน่น เออ แซ่บๆ นี่แหละ เสียงที่ได้ยินว่าแต่เสียงลาบเนื้อลาบหยังแท้ๆ แล้วลาบปลานะ แม่ใหญ่ลังเราได้ลาบปลานะครับ มื้อนี้ก็สิได้แซ่บแล้วช่วงเช้ามื้อนี้ เนี่ยสิลาบให้ไผกินกันซั่น บ่ให้ได้ให้หลานกินนำมื้อนี้ <laughs> อี เอาแค่นี้แหละครับ คุซะเลยเดี๋ยวเขายัง นี่มดแดง เออ ใส่ลาบปลาหั่น มดแดงสดๆ เลย นี่มดแดง โอ้ ยังหลายอยู่นี่
พอแล้ว
พอแล้วบ่ เออ เบิ่งมดแดง ลาบปลาดุก แจ่วผัก เป็นตาแซ่บ เฮ้ย แม่ใหญ่ลังกินอิ่มไว้นะ บักเขือ บักเขือคืนบ่